ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อคุณนกนะคะ อาชีพคือนักธุรกิจค่ะ ให้คุณหมอดูซิว่าแผล โอเคไหมแต่จริงๆแล้วแผลเนี้ยโอเคตั้งแต่สิบวันแรกละสวยสวยเลยเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยมันเข้าที่แล้วอะค่ะ ไปไหนอะก็มีแต่คนบอกว่า เฮ้ยทำไมแบบหน้าเปลี่ยนไปเลย อันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็ไปไหนนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะแบบมีแต่คนบอกพี่สวยขึ้น ซึ่งวันนี้มาน้องๆที่ออฟฟิศก็ที่เนี่ยก็บอกโอ้ยพี่สวยมากเลย ซึ่งเราก็แบบเราก็บอกเฮ้ยมันชินละ ชินแล้วกับคำว่าสวย <laughs> การมองเห็นมันก็ดีขึ้น เราง่วงอยู่ตลอดแล้วเราเราดูแล้วหน้าเราล้า เราเหนื่อย คือเช้ามาปุ๊บเรานั่งดูกระจกเฮ้ยตอนนี้เราเฟรชคือเรามองแล้วเฮ้ยเราสวย เราสวยด้วยแบบค่าของเราเรามองแล้วเราสวยเราโอเค ทุกวันเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะแต่งตัว อยากจะแต่งหน้าเพื่อจะแบบออกไปหาลูกค้ามันมีมันมีกำลังใจ ถ้าใครมีปัญหาหนังตาตก หรือใต้ตามีไขมันให้มาทำเถอะค่ะ ไม่ต้องรอไม่ต้องรอเวลา เพราะยังไงสุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็ต้องทำเพราะมันอยู่มาด้วยกันไม่ได้จริงๆ เพราะว่าตามันปิดมันห้อยมันย้อยมันป่องออกมา พอจะแบบมาได้มาเลยนะคะ ความสวยไม่ต้องรอค่ะ